วันนี้ผมนายมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับผมหรือสโมสรตาหมีที่คนไทยรู้จักกันครับสโมสรแห่งนี้ทำการแข่งขันอยู่ในลาลิกาสเปนนะครับผม โดยเป็นสโมสรใหญ่สโมสรหนึ่งของสเปนที่ปัจจุบัน กำลังคั่วลุ้นแชมป์กับบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดนะครับผม สโมสรแอตเลติโกมาดริดเป็นสโมสรฟุตบอลจากกรุงมาดริดประเทศสเปน เล่นอยู่ในลีกลาลิกา แอตมาดริดได้ชื่อว่าเป็นสโมสรที่ใหญ่และมีชื่อเสียงมากที่สุดใน สาม ทีมของประเทศสเปน เป็นรองเพียงเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา แอตมาดริดเคยได้แชมป์ลาลิกา สิบเอ็ด สมัย แชมป์โกปาเดลเรย์ สิบ สมัย ซึ่งเคยได้ทั้งสองถ้วยในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบหก สโมสรยังเป็นรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สาม สมัย และเคยได้แชมป์อินเตอร์คอนติเนนตัลคัพในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้แชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีก สาม สมัย และได้แชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ สาม สมัย แล้วมีเรอัลมาดริดเป็นสโมสรเพื่อนบ้านเดียวกัน ซึ่งเป็นทีมที่มาจากกรุงมาดริด และสโมสรแห่งนี้ เป็นสโมสรที่สร้างนักเตะที่มีชื่อเสียงมากมาย และเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกในปัจจุบัน เช่น เฟอร์นันโด ตอเรส เดียโก้ ฟอร์ลัน เซร์คิโอ กุนอาเกโร ราดาเมล ฟอลเกา อองตวน กรีซมันน์ เป็นต้น สนามเหย้าในปัจจุบัน เอสตาดิโอ เมโทรโพลิตาโน หรือชื่อเล่นว่า เมตาโปลิส เริ่มก่อสร้างเมื่อปี พันเก้าร้อยเก้าสิบ ในฐานะส่วนหนึ่งของแผนการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลกปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่ไม่ได้รับเลือก ใช้เวลาก่อสร้างนานถึง สี่ ปีจึงเสร็จ และเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หก กันยายน พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โดยมีความจุ สองหมื่น ที่นั่ง ต่อมาสนามถูกปิดปรับปรุง สำหรับรองรับการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก สองพันสิบหก แต่กรุงมาดริดก็ไม่ได้รับเลือกอีกเช่นกัน ในปี สองพันสิบสาม แอตเลติโกมาดริดได้ซื้อและเข้าปรับปรุงสนาม โดยขยายความจุเป็น หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสาม ที่นั่ง และลงเล่นนัดแรกเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันสิบเจ็ด สนามแห่งนี้จะเป็นสถานที่จัดการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า รอบรอบนัดชิงชนะเลิศอีกด้วย ผู้จัดการทีมในปัจจุบัน ดิเอโก ซิเมโอเน่ ดิเอโก ซิเมโอเน่ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่กรุงบัวโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา ซิเมโอเน่เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพมาตั้งแต่ปี พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด โดยได้ลงเล่นให้กับสโมสรใน สาม ประเทศคือ สเปน อิตาลี และอาร์เจนตินา ซิเมโอเน่ได้รับฉายาในสมัยที่ยังเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดว่า เอลโชโล ซึ่งในภาษาสเปนแปลว่าคนบ้า เนื่องจากเป็นผู้เล่นที่วิ่งไปทั่วสนาม ต่อมาในปี สองพันหก ซิเมโอเน่ได้เปลี่ยนอาชีพมาเป็นผู้จัดการสโมสร โดยสโมสรแรกคือ ราซิ่งซันตาเดร์ ในประเทศอาร์เจนตินา ปัจจุบันซิเมโอเน่ได้เป็นผู้จัดการและหัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรของแอตเลติโกมาดริด ในปี คศ สองพันสิบสอง ซิเมโอเน่ นำพาแอตเลติโกมาดริดผ่านเข้าชิงยูฟ่ายูโรปาลีก โดยพบกับแอตเลติกบิลเบา สโมสรจากสเปนเช่นเดียวกัน ซึ่งแอตมาดริดสามารถชนะไป สามศูนย์ คว้าแชมป์มาได้ถือเป็นแชมป์แรกที่ซิเมโอเน่ทำได้ในฐานะผู้จัดการและหัวหน้าผู้ฝึกสอนแอตเลติโกมาดริด และในฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ซิเมโอเน่นำพาแอตมาดริดได้แชมป์ลาลิก้า โดยสามารถบุกไปเสมอกับบาร์เซโลนาได้ถึงสนามกัมป์นู หนึ่งหนึ่ง ได้แชมป์ลาลิก้าเป็นสมัยที่ เก้า ของสโมสร และเป็นครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปี ซึ่งถือว่าเป็นการยุติการผูกขาดแชมป์ของทั้งบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริด ซึ่งเป็นสโมสรชั้นนำของสเปนอีกด้วย นักเตะคนสำคัญในสโมสรชุดปัจจุบัน
หนึ่ง โกเก้ เป็นกัปตันของสโมสรชุดปัจจุบันและเล่นตำแหน่งกองกลาง สอง ยาน โอบลัค เล่นตำแหน่งผู้รักษาประตู สาม เจาเฟลิกซ์ เล่นตำแหน่งกองหน้าและปีก สี่ หลุยส์ ซัวเรส เล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวนักเตะตัวไป